สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็มากับเรื่องของ เอ ไอ นะครับ คู่แข่งของ ChatGPT นั่นเองหลายคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะถ้าติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ ไอ ที นะครับ มีชื่อว่า DeepSeek นะครับมาจากเชื้อสายประเทศจีนนะครับนักพัฒนาชาวจีนนะครับก็ถือว่าเป็น ความ น่าสนใจนะครับในส่วนของตัว เอ ไอ จากทางประเทศจีนที่มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ให้ใช้งานได้ฟรีสำคัญคือใช้งานได้ฟรีนะครับ หลังจากที่เขาเปิดตัวที่แบบออกมาแบบชัดเจนแล้วเนี่ย ก็ทำให้หุ้นต่างๆของทาง อเมริกาเนี่ยก็มีร่วงไปบ้างนะครับมีการร่วงนะครับเหมือนตกใจอ่ะร่วงไปบ้าง หลังจากที่เปิดตัวนะครับตรงนี้ นะครับใช้งานได้ฟรีนะครับหลายๆที่ที่ใช้ ChatGPT เนี่ยก็มีการย้ายมาใช้ที่ DeepSeek ด้วยเช่นกัน อาจจะใช้เป็น parallel กันไป นะครับอ่าเพราะว่า DeepSeek เนี่ยก็เป็นเอาง่ายๆเป็นน้องใหม่นะครับเรียกได้ว่าน้องใหม่ก็อาจจะมีบั๊กบ้างหรือเปล่า หรืออาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ยก็ต้องดูในระยะยาว นะครับ แต่โดยรวมที่ผมลอง test ดูเนี่ยมัน work นะมันมันโอเคเลยนะ นะครับมันโอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของพัฒนาเรื่อยๆของเขาเองนั่นเองนะครับเว็บไซต์ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าตาเว็บไซต์ของ DeepSeek นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหากันนี้ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง Like IT Channel ด้วยนะนะเป็นความรู้เกี่ยวกับ ไอ ที เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับตรงนี้ก็มาแนะนำกันไปนะครับ โอเค ผมจะเปิดระหว่าง DeepSeek กับ ChatGPT เทียบกันนะครับว่า หน้าตามันใกล้กันมากแค่ไหน ยังกับยังกับโคลนมาเลยนะนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค อันดับแรกให้เพื่อนไปที่ DeepSeek ก่อนเลยนะครับอ่ะจากนั้นจะเจอหน้าตาประมาณนี้ นะครับอ่าเขาก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ว่า DeepSeek เนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรละตรงนี้เป็นเวอร์ชันสามใช่ไหมนะครับ เป็นเวอร์ชันสามเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ นะให้เพื่อนดูตรงนี้ครับ activate parameter อันนี้น่าจะน่าจะย่อมาจาก parameter นะครับ มีอยู่ สามสิบเจ็ด B B คือ billion นะครับ billion นะครับแอบ total parameter อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด billion นะครับก็มีการพัฒนามาจากของเดิมตั้งแต่เวอร์ชันสองนะครับแอบ สองจุดห้า เวอร์ชันสามล่าสุด <coughs> นะครับ ก็จะมีอะไรนะ เดี๋ยวมี สามจุดห้า ใช่ไหมแล้วก็จะมี สี่จุดศูนย์อะไรอีกนะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวรออัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้อ่า แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว <coughs> เอ พี ไอ มี เอ พี ไอ ให้ใช้งานด้วยนะ ใครสายโปรแกรมเมอร์สาย Develop ตรงนี้น่าสนใจลองไปใช้กันดูนะครับ เอ พี ไอ เดี๋ยวกดไปดูนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะ maintenance อยู่ เห็นไหมครับว่าผมบอกแล้วว่าน้องใหม่อาจจะมีบางอย่างนะครับที่ยังอาจจะยังไม่พร้อม หรือว่าอาจจะมีการพัฒนาปรับปรุงต่างๆนะตรงนี้ก็ต้องรอติดตามเขาให้โอกาสเข้าไป ดูในระยะยาวว่าเฮ้ยเขาจะปรับแต่งนู่นนี่นั่นให้ดีเหมาะสมกับการใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ ตอนนี้มันฟรีไง นะครับคนเขาก็เลยแห่ย้ายจาก ChatGPT มานะครับโอเค ก็ อันดับแรกเริ่มเริ่มแรกสำหรับผู้ใช้อย่างเราเองเป็น user นะนะครับ มันจะมีให้ใช้ สอง แบบเลยนะครับนะหนึ่งก็คือ ใช้ผ่านหน้าเว็บ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอนนี้ แล้วก็ สอง ก็คือผ่านแอปพลิเคชัน ChatGPT ก็มีแอปพลิเคชันเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขารองรับในส่วนของตัว Android นะครับและ iOS นั่นหมายถึงว่าคุณมีมือถือเนี่ยสองค่ายเนี้ยนะคุณก็สามารถใช้ DeepSeek แบบฟรีได้เช่นกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปที่ Start Now นะ กดไปที่ Start Now ก็จะโหลดมาหน้า Login ใส่ Phone Number หรืออีเมล แล้วก็ Password แล้วก็ติ๊ก Confirm เหมือนเหมือน Login ทั่วไป แต่ตรงนี้นะครับ หากใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก วิธีการสมัครสมาชิกกดไปที่ Sign Up ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ จริงๆมันล็อกอินผ่าน Google ได้ แต่จริงๆผมไม่แนะนำนะ ให้สมัครเป็น Sign Up ดีกว่า เพราะว่าล็อกอินผ่าน Google เนี่ย มันจะมีส่วนของการอนุญาต permission ต่างๆ อันนี้ต้องระวังนะครับ เรื่องการสมัครสมาชิก คือโอเคแหละ เว็บไซต์อาจคงไม่มีอะไรหรอกนะคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ผมกำลังจะบอกว่ามันจะดีกว่าถ้าคุณใช้แค่อีเมลแล้วก็ password ไม่ได้กำไม่ได้ให้สิทธิ์ในส่วนของ Google Authent หรือใช้งานอะไรต่างๆผ่านตัวตัวนี้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นี้ก็หรือว่าเว็บไซต์อื่นก็ตามนะ ถ้าไม่จำเป็นพยายามอย่าไปล็อกอินผ่าน Google เพราะว่าพอล็อกอินปุ๊บมันจะถามว่าให้คุณอนุญาตนู่นนี่นั่น อันนี้อาจจะต้องระวัง เดี๋ยวโดนพวกเว็บไซต์ phishing อะไรช่วงช่วงนี้มิจฉาชีพก็เยอะด้วยก็ต้องระวังกันด้วยนะพยายาม save ตัวเองไว้ก่อนนะครับ โอเค ก็ไปที่ sign up ครับปึ๊บนะจากนั้นเขาจะมีให้ใส่ email address ก็ใส่ไปนะครับ จากนั้น password นะครับตั้งครั้งแรก แล้วก็ตั้งอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกันนะตรงนี้นะ จากนั้นโค้ดตรงนี้เอามาจากไหน ก่อนที่จะได้โค้ดตรงนี้เราต้องใส่อีเมล password สองตัวและกด send code ก่อน พอกด send code ปุ๊บเนี่ย มันจะมีรหัส หก หลัก ไปที่อีเมลของเรา คุณเอารหัสนั้นอะมากรอกที่ตรงนี้ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอกรอกเสร็จปุ๊บ กดไปที่ I confirm นะครับ จากนั้นก็กด sign up sign up ตรงนี้ที่ผมลองสมัครไปก่อนหน้านี้แล้ว ไม่ต้องยืนยันอีเมล สามารถใช้ได้เลยนะนะยังไม่ต้อง activate อีเมลอะนะครับแอบมันใช้สามารถล็อกอินได้เลยอ่ะทีนี้ผมก็จะไปล็อกอินนะ ทีนี้ โอเคครับ ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ หน้าตาในส่วนของตัว DeepSeek ฝั่งซ้ายยังไม่มีอะไร มีแค่แชทนะครับ มีแค่แชทอย่างเดียว เดี๋ยวผมขอดูข้างล่างมีอะไรไหมอ่ะข้างล่างจะมีแอปพลิเคชันนะครับ ก็แนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไป แล้วก็ My Profile ก็คือโปรไฟล์เราก็ไม่มีอะไรหรอกครับ กดเข้าไปก็มี setting มีอะไรเฉยนะไม่มีอะไรมากมายนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะเปิด ChatGPT ให้เพื่อนดูนะนะผมก็มี ChatGPT เหมือนกันนะครับ สมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อยล็อกอินไป เดี๋ยวดูหน้าตาครับ ดูนะ นี่คือ ChatGPT ChatGPT จะ detect ภาษาแล้วตอนนี้นะครับ คืออย่างสมมติเราอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหมนะเครื่องคอมอ่ะเครื่องคอมพิวเตอร์เราอยู่ที่ประเทศไทยเป็น local เป็นเวลาของประเทศไทย time zone ประเทศไทยคำถามที่เขาจะถามแล้วก็เมนูต่างๆ จะเป็นภาษาไทย กลับไปดูที่ DeepSeek ยังไม่มีภาษาไทยก็คือเป็นภาษาอังกฤษเป็นสากลก่อนนะครับซึ่งแน่นอนอนาคตก็ไม่แน่นะครับอาจจะทำเป็นภาษาไทยหรือภาษาตามที่เครื่องคอมพิวเตอร์เราใช้ถูกไหมอ่ะทีนี้หน้าตาเห็นไหมครับ มีแชทเหมือนกันแชทเหมือนกันนะครับ มี search คิดเหตุผล คิดเหตุผล deep deep think อันเดียวกันนะ think ก็คือคิดนะครับอ่าส่วน search ตรงนี้ก็คือค้นหา มันเพียงแค่สลับกันเฉยๆ ถูกไหมเออ นะครับเอ่อตรงนี้เป็นในส่วนของแนบไฟล์ เป็นไฟล์ text เป็นคำสมมติคุณมีคำถามหรืออะไรยาวๆ หรือเตรียมไว้แล้วอ่ะ อยู่ใน text คุณสามารถอัปโหลดมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะนะเพื่อที่จะอ่าเอาคำถามเหล่านั้นมาไปไว้ที่นี่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องพิมพ์ไม่เสียเวลานึกออกไหมหรือคุณอาจจะมีคำถามอยู่ในใจหรืออะไรก็ดี หรือคุณไปเอาคำถามจากคนอื่นมาที่เขาตั้งคำถามมาอะไรเงี้ยอ่า ตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้ก็เพื่อความรวดเร็วเพื่อความรวดเร็วในการใช้งานด้วย ChatGPT นะครับ ตรงนี้ ก็สามารถแนบไฟล์ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ กดตรงนี้แนบไฟล์ปุ๊บเชื่อมต่อ Google Drive อ่า OneDrive ตรงนี้ แต่ DeepSeek ยังไม่มีอัปโหลดไฟล์เท่านั้นอ่าอันนี้อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้น ChatGPT มี สาม อย่าง อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ Google Drive แล้วก็ OneDrive อ่านะครับโอเค แล้วก็มีไกด์ตรงนี้ด้วย สร้างภาพสรุปข้อความวิเคราะห์ข้อมูลโค้ดระดมสมอง แล้วก็เพิ่มเติมอะไรก็ว่าไปนะครับ รวมไปถึงส่วนของการใช้โหมดเสียงด้วย โหมดเสียงคือพูดอะแทนที่คุณจะพิมพ์ใช่ไหมคุณก็พูดไปเลย มันก็จะพูดตามที่ที่คุณพูดออกไป มันจะพิมพ์โทษทีมันจะพิมพ์นะครับแต่ DeepSeek ยังไม่มีนะอ่าทีนี้มาเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานตัว DeepSeek กันทดสอบการใช้งานนะครับ ขอเมนูอาหารนะครับ อาหารไทยอ่าช่วงเย็นแล้วกันนะ เอาช่วงเย็นนะนะครับขอเมนูอาหารไทยช่วงเย็นนะเดี๋ยวผม enter ตอนนี้คือพิมพ์ภาษาไทยเลยนะ คือผมลองแล้วเขาสามารถ support ตอบเป็นภาษาไทยได้นะเพียงแต่เมนูยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เท่านั้นเองนะครับ enter ไปครับ ก็รอสักครู่นะครับรอสักครู่ครับรอ ไอตอบมาน่าเห็นไหมครับ <coughs> เมนูอาหารไทยสำหรับมื้อเย็นที่อร่อยแนะนำน่าทานนะครับต้มยำกุ้งนะฮะตรงนี้นะครับแน่นอนครับ ต่างประเทศรู้จักกันเพียบนะครับ ผัดไทยผัดไทยต่างประเทศก็รู้จักนะเขาก็มาชอบกินเวลาเข้ามาบ้านเรานะครับ ตรงนี้รวมถึงพวกส้มตำด้วย แต่อันนี้ทำไมยังไม่มีส้มตำเอ่ยอ๋อแต่เป็นอาหารเย็นเนาะอาหารเย็นอาจจะยังไม่มีพวกส้มตำอ่าส้มตำอาจจะเป็นช่วงเอ่อกลางวันอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไหมเออนะครับ ก็มีมากมายตรงนี้ นะครับ โอเค เราได้คำตอบมาแล้วนะ ตรงนี้อ่าเป็นภาษาไทยเรียบร้อย มีให้เลือกอยู่สิบตัวเลือกเลยทีเดียว นะครับ ทีนี้มาเดี๋ยวมาเปรียบเทียบ ผมจะเอาคำถามเดียวกันเนี่ยไปถาม ChatGPT นะครับนะ Copy ไปเลยนะนะครับ เดี๋ยวดู ChatGPT เนี่ยจะตอบว่ายังไง ไปเลยครับ รู้สึกว่า ChatGPT จะตอบไวไหมครับ มันจะไวกว่า ด้วยนะครับ แล้วก็คำตอบ ยังไงเอ่ย เหมือนกันไหมอันนี้ต้มยำกุ้ง อ่าอันนี้ก็มีนะ มีต้มยำกุ้งแต่ แต่ให้เพื่อนสังเกตตรงนี้ อ่ายังไม่จบเดี๋ยวให้มันจบก่อนนะ ยังไม่จบเพื่อนๆให้เพื่อนๆเดาว่า โอเคแหละคำตอบอะ กับข้าวอาหารอะอาจจะคงไม่เหมือนกันหรอกอ่า แต่ให้เพื่อนเดาว่า ChatGPT เนี่ยกับ DeepSeek เนี่ยเขามีแตกต่างกันตรงไหนอ่าให้เพื่อนเดาเลยครับนะให้เวลาห้าวินาทีนะลองคิดอยู่ในใจแล้วจะคิดเหมือนผมไหม นะครับ โอเค เมื่อคิดได้แล้วนะครับ มาดูกัน สิ่งที่แตกต่าง ระหว่าง DeepSeek กับ ChatGPT ในคำตอบนี้นะคำตอบเดียวคำถามเดียวกันนะครับนะ นะแต่คำตอบก็ไปในทางที่เดียวกัน แต่อะไรครับ ดู DeepSeek นะเขาจะบอกเมนูอาหารทันทีที่น่าทานมื้อเย็นถูกไหมนะครับ แต่ถ้าว่า ChatGPT เขาก็บอกเมนูเหมือนกัน แต่ ดูครับ เมนูอาหารจานเดียว อ่าเมนูกับข้าว คือ ChatGPT หรือ เอ ไอ อ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าคุณจะกินจะกินข้าวราดแกงไหมหรือว่าเป็นแค่กับข้าว ข้าวเปล่าอะไรแบบนี้นึกออกไหมเออเขาก็เลยให้คำตอบว่า อาหารจานเดียว เมนูกับข้าว ของกินเล่นด้วยนะ มีของกินเล่นด้วยนะเพราะตอนเย็นเนี่ยบางคนบางคน diet นึกออกไหมเออบางคน diet นะครับนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับ diet ยังไงครับ ไก่ทอดสมุนไพรนี่นะ diet ไม่ใช่ครับนะอ่าโอเค สรุปไม่ใช่ diet นะก็เป็นของกินเล่นประมาณว่าอาจจะไม่อยากกินข้าวนะไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่ก็กินพวกนี้เป็นการรองท้องเพื่อเอ่อไม่ให้กระเพาะมันว่างอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับไม่ให้เป็นโรคกระเพาะอะไรก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ทีนี้นะ ผมเป็นสาย ไอ ที นะครับ ผมจะลองขอโค้ดง่ายๆนะครับกับทาง DeepSeek ก่อนนะครับ ขอ โค้ดนะพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ครับเพื่อนๆภาษาอังกฤษก็ได้นะ ขอโค้ด bat file นะ b a t c h file ping แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด เป็น bat file ping ดี เอ็น เอส Google นะครับเอาไว้เช็ค network นะนะครับ ตรงนี้นะครับ หลายท่านอาจจะรู้จักหลายท่านไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสงสัยเลยแต่เพียงแค่ว่าให้รู้เฉยว่าเวลาเราขอโค้ดเนี่ย เอ ไอ เขาจะให้คำตอบเรามาอย่างไงเท่านั้นเองนะครับอ่าก็ enter ไปเลยครับ นะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ะมาแล้ว จะ delay นิดนึง เดี๋ยวเราไปดูความเร็ว แต่ผมดูแล้ว ChatGPT จะเร็วกว่า แต่แน่นอนครับ DeepSeek เป็นเวอร์ชันฟรี อาจจะช้ากว่าสัก สองสาม วิก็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 คงไม่เป็นไรนะนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ อ่ะเรามาดูหน้าตาคำตอบของตัว DeepSeek และ ChatGPT กัน นะครับแน่นอนนะครับนี่คือโค้ด bat สำหรับการ ping ที่อยู่ ไอ พี แปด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  นะครับมารัวๆเลยครับแปดแปดแปดรัวๆเลยนะครับหรือวงเล็บ Google ดี เอ็น เอส อ่านะครับเขารู้ด้วยว่า แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด เนี่ยคือ ดี เอ็น เอส ของ Google นั่นเองนะครับโอเคถือว่าใช้ได้นะครับ พร้อมบันทึกผลลัพธ์ลงในไฟล์อ่าตรงนี้เป็นบั๊กหรือเปล่าเอ่ยนะครับเป็นภาษาจีนเข้ามาเห็นไหมครับอ่าเราเห็นแล้วหนึ่งนะนะครับแต่โอเคนี่ไม่ใช่ปัญหา เพราะสิ่งที่ผมต้องการคือโค้ดไม่ใช่ไอ้พวกแบบนี้ นึกออกไหมเออนะครับถ้ามันเกินมาถ้าคุณต้องการคำทั้งหมดเนี้ยคุณก็แค่ลบภาษาจีนออกเท่านั้นเองนี่ไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ โอเคมี bat ไฟล์ตรงนี้คุณสามารถ copy ตรงนี้ ไปใส่ได้เลย นะครับใน text นะครับแล้วก็หรือกด copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ คำอธิบายเนี่ยวิธีการใช้งานของเขาเขาไม่ได้บอกแค่โค้ดอย่างเดียวเขาบอกด้วยว่าเอาไปใช้ยังไงนะครับตรงนี้ นะครับเปิดคำสั่งปุ๊บ ping อะไรเงี้ยนะครับจากนั้นวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานคือคัดลอกโค้ดตรงนี้ที่ผม copy เอาไปใส่ที่ Notepad นะแล้วก็บันทึกชื่อไฟล์ว่า ping google dns bat แล้วก็เซฟไฟล์เป็น on file นะครับดับเบิลคลิกที่ไฟล์ bat เพื่อรันสคริปต์ นะครับอ่าตรงนี้ อ่าโอเค อันนี้คือ DeepSeek เดี๋ยวทีนี้เราไปดูคำตอบของตัว ChatGPT กัน ไปที่ ChatGPT ครับ ต่อเลยนะ คำถามเดียวกันเลยนะครับ เว้นวรรคทุกอย่างเหมือนกัน แต่ ChatGPT ตอบมา ถึงหนึ่งวิไหมไม่ถึงนะเมื่อกี้ นะครับไวมาก นะครับแน่นอนครับว่าเขาก็พัฒนานู่นนี่นั่นอาจจะเสถียรอะไรเงี้ยแต่ DeepSeek ก็ต้องให้ให้โอกาสเขาด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นน้องใหม่นั่นเองนะครับไม่แน่ครับม้าอาจจะมืดก็ได้อาจจะโดนม้ามืดมาก็ได้แต่แน่นอนว่าที่สำนักงานข่าวสำนักข่าวต่างๆเขาก็มีออกข่าวแล้วว่า บางที่ ย้ายจาก ChatGPT มาใช้ DeepSeek แทนอะไรเงี้ย นะครับโอเคนะครับนี่คือคำตอบของตัว เอ่อ ChatGPT เนี่ยฮะ นี่คือโค้ดตึ๊ดๆๆนะครับพิงไปที่ แปดจุดแปดจุดแปด เออแต่ตอนนี้ไม่บอกนะว่าเป็น แปดจุดแปด นี่คืออะไรแต่ Chat เอ้ยโทษทีแต่ DeepSeek นี่บอกนะ อ่านะครับอ่าโอเคก็ในส่วนของตัว bat ไฟล์ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งของ DeepSeek ถ้าสายโปรแกรมเมอร์ นะครับดูแบบนี้กับแบบนี้แบบเนี้ยเขาจะชอบกว่านะมันดูง่ายตาแล้วมันดูที่อ่ามีสีด้วยเห็นไหมมีสีอันนี้คือคำสั่งนะอันนี้คือปลายทางนะอันนี้คือพวก อ่าเป็น text คอมมาไอคอมเมนต์อะไรต่างๆอะไรก็ว่าไปนะตรงนี้เขาจะจะดูแบบง่าย อย่างส่วนตัวเองผมชอบแบบนี้นะสไตล์นี้นะครับอ่าแต่ไม่ได้บอกว่าตรงนี้ทำไม่ถูกต้อง อันนี้ก็ถูกต้องแหละ แต่เพียงแค่ว่าการออกแบบ ยู ไอ ต่างๆนะก็มีผลในการอ่าน เหมือนว่าเราอ่านการ์ตูนครับนะถ้าเป็นข้อความอย่างเดียวกับข้อความที่มีการ์ตูนมาแทรกมีรูปภาพมาแทรก เราก็ย่อมอยากอ่านที่มีรูปภาพประกอบถูกไหมเออนะเป็นอรรถรสเอาง่ายๆนะครับ จริงๆมันใช้งานเหมือนกันแหละนะครับอ่านหนังสือก็ได้คำตอบได้คำอะไรเหมือนกัน แต่เพียงแค่อรรถรสไงเออนะครับโอเคก็โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้มีโค้ดมีอะไรมานะครับอันนี้ผมคงไม่ได้ test ให้เพื่อนดูนะครับนะอ่าโอเคเดี๋ยวมันจะกินเวลาไปเยอะนะครับโอเค ทีนี้อ่ามาพูดในพอดีผมมีทำเพลงด้วย เดี๋ยวผมจะลองขอ ขอคอร์ด C H O R D progression pro ไม่ใช่ progress อ่าถูกแล้ว progress progression มันต้องเปียโนด้วยอ่าผมผมมีทำรีมิกเพลงนะครับอ่าก็เดี๋ยวมาขอลองขอในส่วนของตัวเอ่อคีย์คอร์ดของตัวเปียโนจากที่นี่ เพลงแนวเศร้าอ่ะแนวเศร้านะ enter ไป เห็นไหมครับ มันจะหมุนนะครับก็ใช้เวลาอยู่นะครับแต่ตรงนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการพัฒนานะเพื่อให้มันเร็วขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องรอให้โอกาสเขาว่าเอ้ยโอเค อาจจะเวอร์ชัน สามจุดห้า สี่จุดศูนย์ อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับตามลำดับไปนะครับอ่านะครับเห็นไหมครับ อันนี้โหลดนานเกินไปจนขึ้น Server Busy Try again later นะครับเนี่ยครับเราเห็น Error แล้วนะนะครับนะตรงนี้มาใหม่ก็จริงฟรีก็จริง แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับ ก็ดูตามลักษณะการใช้งานว่ามันเหมาะกับเราไหมเรารับตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทุกอย่างมันไม่มีอะไรสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยนะครับไม่มีอะไร perfect สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องให้โอกาสเขาในการพัฒนาอัปเดตนู่นนี่นั่นนะครับไม่แน่อนาคตอาจจะมีการ integrate ไปใช้กับแอปพลิเคชันต่างๆ อะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมลองอพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ ลองดูว่าจะเกี่ยวไหมอ่านะครับคอร์ดเปียโน sad song นะเป็นเพลงเศร้าอ่ะเอาแบบง่ายๆเลยภาษาอังกฤษเลยเราดูดิว่ามันจะติด error ไหมอะไรเงี้ยเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับภาษาไทยแทรกด้วยอังกฤษด้วยหรือเปล่า อาจจะทำให้ เอ ไอ งงไหมอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ อืมนะครับ error ครั้งที่สองแล้วนะครับไม่รู้เป็นไรนะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปถาม ChatGPT ดิอันนี้คำถามเดียวกันเลยนะนะครับ มาต่อเลยครับ ChatGPT นะครับคอร์ดเปียโน sad song enter ไป เป ปึ๊บ ประมาณสองวิ ไม่เกิน นะครับคอร์ดเปียโนเห็นไหมเขาบอกคอร์ดเลยนะครับ คอร์ด G major นะครับนะตรงนี้แล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆนะครับ คอรัสมี bridge มีอะไรเงี้ยวิธีเล่นนะบอกเลยนะนะไม่ได้บอกแค่คอร์ดอย่างเดียว บอกวิธีเล่นด้วย นะครับ ตรงนี้นะอยากได้โค้ดเปียโนเต็มๆไหมครับเนี่ยมันก็จะถามได้ด้วยอย่างนี้นะครับอ่าโอเค อ่า กลับไปที่ DeepSeek อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมลองถามเอ่อง่ายๆดิภาษาไทยง่ายๆหน่อย นะถามเกี่ยวกับประเทศไทยเลย ประเทศไทย แหล่งท่องเที่ยว ที่นิยมนะ เอาง่ายๆเลยนะ อันนี้น่าจะ basic สุดแล้วล่ะนะครับ ไป ลองดูดิว่า เออจะ error อีกไหมนะครับ ถ้า error อีกก็ ไม่รู้จะว่าไงละนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่เขากำลังพัฒนาด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าผมถามไปแค่ หนึ่งถึงสอง สองคำถามเองครับเพื่อนๆนะดูดิโหลดนานขนาดนี้ อ่ะมาแล้ว อืม โอเค โหลดนานหน่อยแต่ว่าได้คำตอบนะ เพราะนั้นเนี่ย ผมก็เลยบอกว่ามันน่าจะ เกี่ยวกับคำถามที่ที่แบบ ยังไงอะเฉพาะหรือเปล่าอะไรเงี้ย อย่างคอร์ดเพลงเนี่ยมันก็ต้องแบบมีคอร์ดประสานหรือว่าคล้องจองกันใช่ไหมที่จะเป็นคอร์ดอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าเป็นคำถามแบบเนี้ยคือเอาง่ายแบบเนี้ย ถ้าเอาแบบหลักการง่ายๆนะดึงมาจาก Google ก็ยังได้เลย ถูกไหมอ่าแต่ตรงนี้โอเค ก็ถือว่าได้คำตอบ ถือว่าใช้ได้ นะครับ เห็นไหมครับเขาบอกก็คือ ภาคเหนือจังหวัดอะไรบ้างสามจังหวัดนะเชียงใหม่เชียงรายพะเยาภาคกลางกรุงเทพอยุธยากาญนะครับเอ่อ ตอนออกพัทยาระยองตราดนะครับใต้ภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์นะครับอีสานก็ขอนแก่นอุบลบุรีรัมย์ ภาคตะวันตกก็จะเป็นประจวบและเพชรบุรี ก็โดยรวมคำตอบที่เขาให้มาก็โอเคนะ ใช้ได้นะ นะครับก็เป็นแหล่งที่คนก็ชอบเที่ยวเหมือนกันนะครับโอเค เอ่อผมดูโดยรวมแล้วนะครับตอนนี้ก็คงจะไม่ต้องมาถามไอ้ตัว ChatGPT เนาะน่าจะได้คำตอบคล้ายๆกันแหละนะครับ ดูแล้วเนี่ย DeepSeek เนี่ยอาจจะต้องพัฒนาเรื่องความเสถียรนั่นเองเนื่องจากเห็นไหมครับผมถามไปสองอัน error แต่ผมถามตรงนี้กับ ChatGPT กลับได้คำตอบที่รวดเร็วเลยนะไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่ากันแย่กว่ากันสักเท่าไหร่ เพียงแค่ให้ ดูในส่วนของตัวการใช้งานจริงของเราเอง นะครับถ้าคุณใช้ Advanced หน่อยอาจจะต้อง รอสักนิดนึงในส่วนให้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  DeepSeek เนี่ยมีการอัปเดต นะครับต่างๆ ให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับรวมไปถึงในส่วนของสิ่งที่ DeepSeek ยังไม่มีนะครับคุณดูฝั่งซ้ายมือผมนะ ผมจะกดไปที่สำรวจ จี พี ที คุณจะเห็นว่าตอนนี้ ChatGPT เขา integrate integrate ก็คือการเอา ChatGPT ไปต่อยอดหรือประยุกต์ใช้กับแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอื่นๆนั่นเองนึกออกไหมเออนะครับ ตรงนี้เขามีอะไรบ้างอ่าอย่างตรงนี้ Canva หลายหลายท่านน่าจะรู้จักกัน Canva ก็คือเป็นเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้ทำรูปภาพตกแต่งรูปภาพทำโลโก้ทำอู้หลายอย่าง เดี๋ยวผมว่างผมอาจจะทำคลิปวิธีการใช้งาน Canva ด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเนี่ยอย่างเช่น gen รูปภาพผ่าน Canva โดยผ่าน ChatGPT นะ พิมพ์บน ChatGPT นี่แหละ แต่ให้ Canva เป็นคน gen ออกมา เพื่อให้เป็นรูปภาพที่เราต้องการ นั่นเอง ก็มีเยอะแยะมากมายนะแบบ writing แบบการเขียนก็มี productivity ก็มีเอ่อ research ก็มีเอ่อ education การศึกษา lifestyle programming นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามันมันพร้อมใช้งานแบบเต็มรูปแบบอยู่แล้วอะนะครับมันถึงบอกว่าอะไรครับ มีการอัปเกรดบริการเพื่อจ่ายเงินได้ใช้แบบ advance ขึ้น นั่นเอง อันนี้ก็โอเค มันก็สมเหตุสมผลกับการใช้งานในระดับเชิงที่ธุรกิจอ่ะส่วนใหญ่ธุรกิจอ่ะน่าจะมาทางนี้แหละอ่าเพราะว่ามันมีครบถ้วนอยู่แล้วครับ integrate แอปพลิเคชันต่างๆนะครับรวมไปถึงส่วน เอ พี ไอ อะไรด้วยนะครับ แต่ถ้าว่า DeepSeek นะครับผมมองว่าอย่างแบบเราเราใช้เนี่ยก็ได้นะ ก็ถือว่าได้ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยต้องการคำถามคำตอบอะไรเงี้ยแบบนี้โอเค แต่มันจะมีข้อจำกัดเรื่องการ integrate ยังไม่มีนะครับยังไม่มีหรือว่าจะต้องทำแบบ manual เอา ต้องเป็นคนที่ระดับรู้ระดับเรื่องโค้ดจริงๆ ถึงจะ integrate อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ตรงนี้แต่ว่าโดยรวมก็เป็น เอ ไอ นะครับที่เอาไว้ตอบคำถามเราเมื่อเราต้องการคำถามต่างๆนะครับ ส่วน DeepSeek เนี่ยก็จะตอบได้บ้างมี Error ผสมบ้างเห็นปะนะครับ ขอคอร์ดเพลงผมว่ามันง่ายกว่าขอโค้ดปิงนะ <laughs> นะครับนึกออกไหมเออแต่ไม่รู้อาจจะมันอาจจะยาวกว่ามั้งเพราะว่าดูของ ChatGPT เดี๋ยเอ่อตรงไหนเอ่ยอ่าตรงเนี้ยอย่าง ChatGPT เนี่ยก็เขาก็ตอบรายละเอียดก็ก็ยาวอยู่นะนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็โอเคแหละก็รอดูอัปเดตไปเรื่อยเพราะว่าเขาก็บอกเขาจะมีอัปเดตเอ่อในส่วนของตัวเลยนะ สามจุดห้า สี่จุดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่านะครับเอ่อก็นั่นแหละลองไปใช้งานกันดูนะลองใช้งานกันดูว่าจะตรงใจหรือถูกใจเพื่อนๆกันไหมแต่ผมดูว่ามันก็โอเคนะในการถามคำถามพวกนี้ไปนะครับ ก็ลองใช้งานกันดูนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำนะครับ เอ ไอ ที่เป็นสองคู่แข่งอย่าง ChatGPT แล้วก็ DeepSeek น้องใหม่ ก็รอติดตามครับว่าอนาคตเนี่ยเขาจะทำฟีเจอร์อะไรมาใหม่ๆ หรืออะไรมันจะเด็ดกว่ากัน หรืออาจจะราคาถูกหรือแม้กระทั่ง DeepSeek พอทำดีขึ้นมี productivity เยอะขึ้นจะเริ่มเก็บเงินหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับ ใช้งานกันดูต่อนะครับว่าจะตรงกับใจเราหรือเปล่า โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ การแนะนำการใช้งาน เอ ไอ ระหว่าง DeepSeek นะครับ น้องใหม่นะเพื่อมา กำลังมาแข่งกันกับ ChatGPT นั่นเองนะครับ โอเค ก็หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะ วันนี้คงขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ